เด็กหนุ่มคนหนึ่งออกเดินทางคนเดียวโดยการนั่งรถไฟในขณะที่ครอบครัวของเขาไปถึงปลายทางในการนั่งเครื่องบินแล้วและในระหว่างที่เขานั่งรถไฟนั่นเองเขาก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่อาจนำพาไปสู่หายนะได้ทริปนี้จะจบลงเช่นไรหากคุณตกที่นั่งแบบเดียวกับเขาคุณจะรอดจากเหตุการณ์นี้หรือคุณจะกลายเป็นเหยื่อของโศกนาฏกรรมนี้กันแน่เขาบอกว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Fears to Fathom แบบเต็มๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนุกแล้วซี่ คลื่นสยองตอน รถไฟสะพรึง วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เรื่องราวนี้ปกติแล้วผมก็จะไม่ได้เล่า ที่จริงผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่าหรือเปล่า ตอนนั้นมันเป็นช่วงหน้าร้อน ร้อนแบบแอร์กี่ตัวก็เอาไม่อยู่ เป็นบรรยากาศที่อบอ้าวไม่สบายตัว และดูเหมือนเวลาจะเดินช้าเหลือเกิน ตอนนั้นผมอายุสิบหกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมออกเดินทางคนเดียวอุ้ยสิบหกก็เดินทางคนเดียวเลยโอ้โหช่วงนั้นผมยังนั่งรถเมล์อยู่เลย พ่อแม่ผมเดินทางไปก่อนแล้วทางเครื่องบินวันนี้เป็นวันรวมญาติแล้วทำไมเอ็งไม่นั่งเครื่องบินไปกับพ่อกับแม่แล้ว ส่วนผมก็จะนั่งรถไฟไปเจอพวกเขา ในความคิดผม ผมว่าการที่เราออกเดินทางคนเดียวนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เราเป็นอยู่อ๋ออยากโตนี่เอง ผมเก็บกระเป๋ามือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กเรียบร้อยรู้สึกว่าการผจญภัยกำลังรออยู่ตรงหน้า พอรถไฟเริ่มออกแล้วผมก็มีความรู้สึกทั้งตื่นเต้นแล้วก็กังวลไปพร้อมๆกัน แต่ผมไม่ได้รู้เลยจริงๆว่าจะมีอะไรรออยู่ตรงหน้า ผมก็นึกว่ามันจะเป็นการนั่งรถไฟธรรมดาธรรมดา เอาว่ะ ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาแน่นอน ฮัลโหล เอายังไม่ได้อยู่บนรถไฟเหรอเนี่ย My God โอ้โหได้กลิ่นอาย Fears to Fathom มาเต็มๆ Train Jet อย่าบอกนะว่ามีไอ้นี่เหมือนกันอะ <laughs> มีให้อ่านเหมือนกันเลยไหนดูซิมีพ่อกับแม่นะครับมีป๊ากับมาแล้วก็ทางรถไฟส่งมาเอาว่าเราอ่านของอ่าอ่านของป๊าก่อนแล้วกันเขาบอกว่า หวัดดีลูกเตรียมพร้อมออกเดินทางหรือยังหวัดดีพ่อผมเพิ่งจัดของเสร็จเลยอะจำไว้นะลูกการจัดการเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมชาร์จแบตมือถือให้พร้อมด้วยนะได้ฮะใส่ชาร์จพร้อม power bank ผมก็เอาไปด้วยอะเยี่ยมมากอยู่บนรถไฟก็อย่าเหม่อนะโดยเฉพาะคอยดูของตัวเองให้ดีอย่าให้หายเข้าใจแล้วครับผมจะปิดกระเป๋าให้ดีแล้วก็อ่านหนังสือหนังสือบ้างก็ดีนะจะได้แบบว่าไม่ต้องติดจอมากเกินไปอ๋อได้เลยครับผมเอาหนังสือไปด้วยจริงๆแล้วเก่งมากถ้าได้ขึ้นรถแล้วก็โทรมาด้วยนะ ได้เลยฮะผมได้ที่นั่งแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปเลยโอเคเลยเดินทางปลอดภัยนะลูกถ้ามีอะไรก็โทรมาได้เลยนะ รอเจอลูกนะโอเคขอบคุณนะพ่อไว้เจอกันฮะเพิ่งคุยกับพ่อเลยนะครับเมื่อเช้านะฮะส่วนนี้เป็นของคุณแม่รู้สึกว่าจะส่งมาตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะเออเรากำลังไปที่สนามบินแล้วนะลูกเอ่อเที่ยวบินก็จะเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งนะนี่คือตั๋วที่นั่งเรานี่สามรายการได้เลยนะแม่ น้องลูกก็ตื่นเต้นมากเลยนะที่จะได้เจอลูกมีของฟงของฝากมาเพียบเลยอ๋อบอกเลนเก้าด้วยครับผมก็เตรียมของไว้ให้น้องเหมือนกันเออเหมือนพ่อลูกบอกว่าลูกไม่ไม่รับโทรศัพท์เหรอทำไมอ๋อโทษทีแม่พอดีจัดของอยู่ยุ่งอยู่ฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะโทรหาเลยครับอ่ะแล้วก็มาถึง สิบเอ็ดโมง <laughs> ไม่มันเป็นรอบมันเป็นเที่ยวบินเอ่อห้าทุ่มนี่หว่าไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะเอ่อเครื่องกำลังจะออกแล้วนะลูกอวยพรให้เราด้วยนะโถแม่แม่ปลอดภัยอยู่แล้วบินได้สนุกนะฮะ โธ่เอ้ยก็ลูกกลัวเครื่องบินนี่นะเราก็ต้องกลัวบ้างไม่ใช่เหรอไว้เดี๋ยว landing ก็โทรหานะรักลูกนะจ๊ะ อ๋อกลัวเครื่องบินนี่เองก็เลยไม่ได้ไป แม่ผมกลัวแค่เครื่องบินลำที่ผมนั่งอยู่เออที่ผมไม่นั่งเนี่ยไม่เกี่ยว <laughs> พ่อแม่ปลอดภัยอยู่แล้วแล้วก็มาบ่ายสองสิบห้านะดูเหมือนจะ landing แล้วด้วยนะครับตอนนี้ ลูกเก็บของหมดหรือยังอ่ะ ดีเลยฮะแม่แล้วก็เก็บของผมใกล้เสร็จละกำลังทำอยู่เดี๋ยวผมโทรไปตอนเย็นนะครับแล้วก็มาวันนี้สวัสดีจ้ะลูกหลับดีไหมเมื่อคืนก็นิดนึงครับแม่รอที่จะเดินทางไม่ไหวแล้วแม่ทิ้งขนมของโปรดไปให้ลูกด้วยนะอย่าลืมเอามาด้วยรับเรื่องฮะขอบคุณครับแม่แล้วก็ถ้าอยู่บนรถไฟแล้วอย่าลืมโทรมาหาแม่นะห้ามกินจังฟู้ดรู้เลยฮะแม่รู้แล้วเดี๋ยวผมได้ที่นั่งแล้วผมจะโทรไปนะครับแล้วก็เก้าโมงเช้ารอเจอลูกนะผมเหมือนกันนะแม่ รอเลยไม่นั่งเครื่องบินนี่เองนะก็เลยไปนั่งรถไฟแล้วเดินทางคนเดียวซะเลยนะปลีกวิเวกอ่านี้เหมือนจะเป็น train เจ็ต แจ้งนะครับว่าทริปเหมือนจะ delay สิบห้านาทีนะฮะแล้วก็มีแจ้งว่าเราอยู่ที่นั่งหมายเลขสามสิบหกนะครับผมอ่าจัดไป เอ้ยขอบคุณที่ไว้วางใจ Train เจ็ตเอ่อ ขอนั่ง นั่งริมหน้าต่างได้ไหมครับฮันนี่การที่เราจะนั่งริมหน้าต่างนั้นเราต้องรีบขึ้นรถไฟนะครับเพื่อที่ไปจองอ้าวแต่เรานั่งที่สามสิบหกนี่หว่า <laughs> เรา booking ที่นั่งไปแล้วไอ้เราก็นึกว่าขึ้นไปปุ๊บแหละคือจองที่นั่งก่อนได้เลยแต่ไม่ใช่นะครับเราถืออะไรวะเนี่ย ปืนใหญ่เหรออ๋อกระเป๋าโอ้ตกใจหมดปะโท อุ้ยแล้วเหมือนว่ารถไฟจะเคลื่อนตัวแล้วนะครับอ้าวยังไม่โทรหาพ่อหาแม่เลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับโอ้ห้องน้ำดูฮารูฮารามากนะฮะแต่เหมือนล็อกจากข้างในเอ่อขอโทษนะครับอุ้ย สกาโจ เออคุณสกาโจครับคุณมาขึ้นรถโดยสารคันเดียวกับผมเหรอครับเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นจนทำของหล่นเลยทีเดียว อ่าจุดจุดจุดใส่ด้วยนะหน้าตาแต่ละคนนี่มองเราเหม่อมากเลยนะเหมือนกับว่าการการขึ้นรถไฟจะทำให้คนเราเมานะครับ อืมดูเหมือนจะสัญญากับลูกสาวฉันเยอะไปหน่อยนะแม่แต่พอเห็นหน้าลูกแล้วมันก็ปฏิเสธไม่ลงอ่ะทำอะไรกันอ๋อน่าจะพามาเที่ยวแน่ๆเลย จะเห็นรถร้านอาหารไหม อู้ยขนมอร่อยอร่อยล่ะ เสียงเป็นไรทำไมต้องควบลิ้นด้วยครับคุณน้อง นายชอบรถไฟไหมอ่ะฉันอยากจะนั่งรถมากกว่านะมันรู้สึกปลอดภัยแล้วก็สนุกกว่าเยอะเลยอ่ะอ๋อพอดีฉันจะรถไฟก็ต่อเมื่อเนื้อก็จะไหม้แล้วก็รถไฟลงอะไรอ่ะ ไอ้หนุ่มเห็นผู้หญิงที่คอยเสิร์ฟน้ำหรือเปล่าอ่ะไอ้ยังไม่มาสักทีเลยแกมาเสิร์ฟน้ำซะหน่อยดีไหมเนี่ยอ๋อไม่รู้ผมเพิ่งมาครับเอ๊ะเสียงคุ้นๆไหมคนนี้เอ่อคุณลุงครับคือผมผมต้องการที่จะเดินเดินผ่านครับ ทำไมต้องค่อยๆหันมาด้วย มีอะไร เอ่อมีมีคือคือผมจะบอกว่าผม แหมจะบอกว่าเรานั่งที่สามหกไม่ได้เราจะอย่าไว้ใจใครครับเราอย่าไว้ใจใครจะให้เขารู้ว่าเรานั่งที่ไหนไม่ได้ผมขอเดินผ่านไปได้ไหมครับพอดีว่าผมผมเดินผมนั่งแถวนั้นนะครับ
โอ้ได้สิฝ่าบาท
แล้วแกยืนอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยแกไม่จะเอาของขึ้นเอ้ยจริงๆเราช่วยเขาก็ได้นะ
ไม่ต้องสนใจหรอกมันจะยืนไว้อย่างนี้แหละฉันไม่ขวางหนุ่มแล้วกัน
ขอบคุณครับลุงคือเราเรานั่งไหนวะที่สามหกอยู่ไหนครับทุกคนสามสิบหกหรือว่าเราต้องนับเองนะ
อืมการเดินทางมันก็มีเสน่ห์ของมันนะใช่ไหมนึกถึงวันเก่าๆเลยอะนะ
ถูกต้องครับแต่ตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วเริ่มอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้ยว่าไงหนุ่มแหมเรานี่ได้อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แม่ฉันน่ะบอกว่ามันมีคนที่คอยลักลอบขนของผิดกฎหมายกันผ่านทางรถไฟนี่แหละนะอย่างนั้นในหนังเนี่ยว่าแม่เจ๋งมากเลย เหรอครับคุณแม่คุณแม่บอกเขาบ่อยเหรอครับ อุ้ยแม่นะบอกลูกชายตลอดว่าลูกต้องแข็งแกร่งนะในโลกใบเนี้ยแต่เหมือนเขาจะเป็นประเภทแบบนุ่มนิ่มมากกว่า ว่าแต่มีใครช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าที่นั่งสามหกอยู่ไหนครับลุงผมดูเหมือนว่าคุยกับใครเขาก็ เอ้ยเธอนายเธอนายเราขอเล่นด้วยได้ป่ะตบแปะ อ๋อมันดูข้างบน <laughs> มันดูข้างบนนี่เองปะโถเอ้ยนี่เลขสามหกอยู่นี่ครับโอเคเราต้องวางกระเป๋าให้มันโดนก่อนกระเป๋าครับเราต้องวางขึ้นไปข้างบนไม่งั้นนี่สัมภาระเราจะกระเด็นได้นะครับเอ่อขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะครับทั้งคู่นะครับผมอ่าพอดีว่าต้องเล็งนิดนึงครับยังไม่โดนครับผมไปเอ้ยสวยจัดได้เวลานั่งที่แล้วละ อ่าก่อนที่จะนั่งนี่ต้องเก็บกระเป๋าสัมภาระเอ้าเราเก็บแล้วไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะ หรือว่า <laughs> อ๋อมันกดคลิกเก็บได้เลยโอ้โหจะบ้าตายกูไปนั่งโยนอยู่นั่นแหละแหมนึกว่ามินิเกมไม่ทดสอบความแม่นนี่น่านั่งได้แล้วปะแน่เรียบร้อยครับผมมาประจำที่ไว้ทุกคนอู้เช็คข้าวเช็คของให้ดี ยังไม่หายเล่นกันอยู่อีกอะ ดุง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 เหมือนแม่จะทักมานะครับอ่านแชทแม่แป๊บหนึ่งอ่าแม่บอกว่า ออกมาหรือยังลูกที่นั่งเป็นไงทุกอย่างโอเคหรือเปล่าอ๋อออกมาแล้วครับแม่ ได้นั่งที่เรียบร้อยแต่ว่าคนที่นี่มันรู้สึกว่าแปลกๆไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวไว้ผมนั่งไปสักพักแล้วพิมพ์ไปอีกทีนะครับผมตอนนี้ผมต้องเอาโน้ตบุ๊กมาวางก่อนนะ โน้ตบุ๊กเหรอเราเอามาเอ้ยเอ้าอยู่ในกระเป๋า ชิปแล้วแล้วก็มาโยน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 พังแล้วมั้งน้ำปั่นนี่ <laughs> โน้ตบุ๊กผมเอ่อขอโทษนะครับเอ้ยเรายังไม่ได้คุยกับสองคนนี้เลยอืมจุดจุดจุดนะคุณลุงครับผม
มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้นะแต่แบตฉันหมดน่ะ
อ๋อให้ผมไหมผมช่วยไหมครับ อ่ายังไม่ได้จะไปตอนนี้โอเคดูเหมือนจะมีทางเชื่อมให้ไปด้วยนะ แล็ปท็อปเราอยู่ข้างบนหวังว่ามันจะยังไม่พังมีขนม มีขนมมีผ้าเช็ดตัวด้วยมีหนังสือจริงแล้วก็มีโน้ตบุ๊กครับผมยี่ห้ออะไรอ่ะดิกจิกจิกนะยี่ห้อจิกจิก เป็นโน้ตบุ๊กที่ถึกทนมากโอเคเราต้องวางไว้อย่างนี้แล้วก็อ่านั่งนะฮะเออโต๊ะมันค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าก็วางได้พอดีเลย อ๋อยี่ห้อดิกดิกนี่ว่าโอเคโอ้โห มาครับสงสัยพิมพ์งาน ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที ได้เวลาออกโรงเลยหรือเปล่าอันนี้ อุ๊ย ตกใจใครทักมาครับวาแคลปวาแคลปคือใคร ทำไมเหมือนเรามีมือถือสี่เครื่องเลยวะอ่านะฮะเหมือนวาแคลปเจอคอปจะทักมาเมื่อวานตอนห้าโมง
เฮ้ยเพื่อนทำโปรเจกต์ประวัติศาสตร์เสร็จยังอ่ะเฮ้ย
โอ้เกือบเสร็จแล้วว่ะเหลือน่าจะใส่รูปอีกสักรูปสองรูปอะนะ
ไอ้เจ๋งเลยเจ๋งเลยโอ้โหฉันนี่นะยังไม่เสร็จสักทีเลยเพิ่งได้ครึ่งเดียวเองอ่ะจะใช้ภาพ เอ ไอ generate นะเว้ย
โอ้โหไม่ใช้อยู่แล้วล่ะเอ้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นความคิดที่แย่นะได้ยินว่าบางที่เขาก็ใช้กันนี่
ก็จริงอย่าลืมดูลิงก์ที่ส่งไปนะ
แล้วทักมาวันนี้
ไอ้เพื่อน on ยังเล่นแนวเล่นเกมกันนะเล่นเกม Arm Wrestler สอง
โทษทีเพื่อนพอดีใช้ Wi-Fi ฟรีอ่ะต้อง login อีกว่าจะไปเล่น clicker ซะหน่อยอ่าเกมอะไรอ่ะ เกมคลิกเหรอ What <laughs> เกม เกมคลิกแมวอุ้ยเอาลำเงยเพลินเพลินไปเพลินเพลินมาอืม อืมอืมแล้วเราต้องมาอัพไอ้นี่อัพ level up มาเก็บพลังนะเก็บแต้มแล้วก็มาอัพนะครับเพื่อที่จะ <laughs> มาจากไหน <laughs> ตกใจหมดเลยครู เอ่อ
โทษนะคะรับอะไรหรือเปล่า
โอ้เกือบรับไม่ได้แล้วอะไรอ่ะมีอะไรมีครัวซองเลมอนโซดาเบอร์เกอร์มิ้นท์โซดาแล้วก็เอ่อเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเบอร์เกอร์กับเฟรนเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแม่บอกว่าไม่ไม่เอานะไม่เอาเอออย่ากิน junk food นะครับเราเป็น แม่เค้กสไตล์ญี่ปุ่นกันละกันอันนี้
พอดีว่าเราไม่มีโซดาเลยน้ำอัดลมไม่มีอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำธรรมดามาให้ก็แล้วกันนะคะ
เอาได้เอาน้ำเปล่าก็ได้ครับผมไม่ไม่ซีไม่ซี
เดี๋ยวสักครู่จะนำเมนูมาเสิร์ฟนะคะ
ได้ครับแต่อย่ามาแบบเมื่อกี้นะ <laughs> อย่ามาแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่า นะเขาไปรับเมนูต่อครับผม คุณคุณนัทเอ้ยแรปโย ด้วยความที่เราไม่สนใจอะไรครับเราก็เลยเล่นเกมต่อนะคลิกน้องแมวไปเรื่อยนี่มันนะมันเก็บคะแนนไปเรื่อยผมแหม แจ๋วจัดนี่แล้วก็เพิ่มเพิ่มเลเวลนะครับเพื่อให้คะแนนเราเยอะขึ้นนี่ไม่ว่าใครก็ตามที่เล่นแข่งกับผมตอนนี้เรียกได้ว่ายอมแพ้ซะเถอะเพราะเรามาทวงคืนบัลลังก์แล้วนี่อัพไปเรื่อย ไม่ว่าช่วงเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนแล้วผมก็จะกดนั่งเล่นไปเรื่อยครับผมแหมคนเรามีความอดทนครับ คะแนนมันจะไปถึงไหนกันเนี่ยจนผมลืมดู quest ว่าให้เราลุกไปเข้าห้องน้ำนี่หว่า <laughs> อ๋อปวดฉี่โอเคขออนุญาตก่อนเลยนะห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับผมอ่ายังเล่นไม่จบอีกเหรอเฮ้ย น้าก็ยังสั่งไม่เสร็จอีกเหรอ อืมต้องนัดประชุมกันใหม่เลยเพราะวันนี้มัน delay ก็จริงครับแล้วผมขอเดินไปไม่ได้หรอฮะ คิดว่ากำลังจะเข้าห้องน้ำเลยนะครับก่อนที่จะกินข้าวโอเคจัดไปทุกคนครับอยู่กันอย่างสบายอกสบายใจนะผมพยายามดูอยู่ว่ามีอะไรแปลกไปหรือเปล่านะแต่ก็ไม่มีนะครับคุณสกาโจก็ยังอยู่นะ ไม่ชอบสายตาเลย เอาละครับได้เวลาเข้าห้องน้ำกันหน่อยเพราะว่าเรานั่งมาไกลมากเลยเริ่มจะปวดท้องปวดทุ่งกันแล้วนะครับเอ่อมีกระเป๋าแปลกๆอยู่ในห้องน้ำกระเป๋าอะไรอ่ะมีด้วยหรอ ไหนครับ ไม่เอ้ย อุ้ยมีจริงกระเป๋า แปลกมากที่มีคนทิ้งกระเป๋าที่เต็มไปด้วยชุดเครื่องแบบอยู่ในนี้ครับ What ไอ้นี่เครื่องแบบอะไรอะตำรวจเหรอ เฮ้ยอ้าวโอเคอ่ะแวะแวะฉี่แป๊บนึงเราเราไม่ได้ฉี่รถไอ้ยูนิฟอร์มใช่ไหม อ่าเอาอีกสักหน่อยละกันเพราะว่าดูเหมือนจะต้องเดินทางไกลนะครับ เราฉี่อย่าหยุดครับผม ไม่งั้นนี่เราเปิดท่อแล้วอาจจะปวดได้กลางทาง ฉี่ได้อีกปะ เฮ้ยถามจริงนี่คนหรือท่อประปา อาหารของผมอาจจะมาเสิร์ฟเมื่อไหร่ก็ได้ผมก็เลยต้องกลับไปที่นั่งโดยที่ไม่ได้คิดให้ดีก่อนอ้าวเราต้องกลับไปที่ที่นั่งเหรอเนี่ยแปลกมากครับทุกคนมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้น ใส่ชุดยูนิฟอร์มใครเอามาทิ้งไว้วะ มันต้องเป็นใครสักคนหนึ่งในนี้คือคนร้ายแน่ๆเลยอะ เอ่อแล้วเขาจะมาเสิร์ฟอาหารให้ผมด้วยไงในเมื่อเขายังรับออเดอร์ไม่เสร็จเลยครับลุงลุงนี่จะสั่งอีกนานไหม <laughs> โอเคไม่เป็นไรอ่าเรานั่งนั่งรออาหารแล้วเนี่ยฮะ อ่าสบายเว้ยสบายเว้ยเอางี้มาดูเกมดีกว่าเอา time warp สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เวลาผ่านไปไม่นานครับผมสักยี่สิบนาทีแล้วกัน อุ้ยมาแล้วโอ้โหอาหารจานเด็ด นะครับดูเหมือนว่าเราจะคุยกับแม่อยู่นะอาจจะส่งเอาถ่ายรูปไปให้ดูด้วยนี่หว่าโอ้โหน่ากินมากอันนี้เค้กสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะดูน่าอร่อยจังเลยลูกแม่รู้สึกว่าจะเป็นอาหารแบบว่าคุณภาพดีนะอร่อยไหมลูก อร่อยครับแม่แต่เสียดายไม่มีน้ำอัดลมอ่ะแม่บอกดีแล้วลูก <laughs> ไม่ดีโอ้แต่แม่บอกก็ไม่อยากให้กินน้ำอัดลมมากก็เลยเออกลายเป็นดีไปเอางี้ลองชิมเองดีกว่าว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะ เออ <laughs> เดี๋ยวทำไมเสียงมันกรอบจังเลย <laughs> ซดน้ำเลย อืมนี่มันเค้กไหมอ่ะทำไมมันเสียงมันกรอบขนาดนี้อ่ะซดซด อร่อยซดน้ำเยอะหน่อยแล้วค่อยกินเค้กอ่าเรียกได้ว่าเฮ้ยใครอ่ะ ประทานโทษนะครับคุณคือคนที่อยากได้น้ำอัดลมหรือเปล่าอ่ะพอดีว่าเราพอมีอยู่ในโกดังนะครับอ่าผมเอามาให้ เฮ้ยนี่มันในชุดที่มันทิ้งไว้ในห้องน้ำนี่ไอหมอนี่เป็นคนใส่มาทุกคนชิบหายแล้วมันเอาน้ำอัดลมมาให้ด้วยเวแล้วมันใส่ยากูแน่กูบอกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอาแป๊บนึงผมจะกินกินข้าวครับอย่ามายุ่งกับผมครับอย่าเอ้า มันทิ้งไว้ให้ด้วย ชิบก่ายแล้ววันนี้อยากกินนะอยากกินเชียว ต้องดื่มก่อนที่จะกินต่อเหรอคอแห้งอีกโอ้โหน้องอยากกินเลยเพื่อน จิบไม่เอาไม่เอาใครอยากกินก็เชิญกูไม่กินนะวันเนี้ยกูไม่กินใช่แน่ๆกูว่าใช่แน่ๆกูว่าใช่แน่ๆใช่ไหมหือบอกเลยว่าอ๋อเออหายไปแล้วล่ะ ปริศนานี้ฉันได้แก้ไขไขกระจ่างแล้วล่ะขออนุญาตกดฉี่เพื่อเก๊กผมไม่กินเว้ยมันมันเปิดแล้วมันเจาะหลอดมาให้เลยมันเจาะขวดนมใส่ปากเราเลยครับผมไอ้นี่มันวางยาแน่นอน เนี่ยแล้วผมกินมันไม่ได้อ่ะ คือผมจะกินเค้กต่อแต่มันบอกต้องกินน้ำแล้วน้ำเราไม่เห็นหมดเลยเนี่ย สรุปคือเราต้องกดกินจริงๆเหรอ ตามเนื้อเรื่องครับทุกคนโอ้โหไม่นะ โอ้โหและดื่มด่ำซะด้วยเสียงโคตรสมจริงอะกินให้หมดเลยละกันอิ่มเอาแบบอิ่มๆเลยนะครับ อืมมันอุ่นๆแล้วก็มีรสชาติแปลกๆนะ แต่ตอนนั้นผมก็รู้สึกดีใจอ่ะที่ได้กินน้ำอัดลมเออ แล้วโซยจนหมดเลยเหรอหมด <laughs> กินสะเกี้ยงเลยคือถ้ามียาในแปดเนี่ยมันแล่นขึ้นเท่าตัวแล้วทั่วตัวนี้มีแต่ยาบอกเลยแล้วเราไปไหนต่ออ่ะหลังจากกินอาหารเสร็จผมก็ใช้เวลาไปเดินเล่นไม่ก็เล่นเอ่อโน้ตบุ๊กเล่นเกมอ่ะแล้วผมเดินเล่นกันแล้วกันนะไม่เดินแล้วเล่นโน้ตบุ๊กดีกว่า <laughs> เราเล่นเกมดีกว่าเออเดี๋ยวเดินไปเดินมาโดนมันทุบหัวลากเข้าไอ้นี่อีกห้องนงห้องน้ำอะไรก็เสร็จเลยนะโอเคเรามาคิดกันต่อเนี่ยอุ้ยโอ้โหนี่เรา เอ เอฟ เค นี่เรียกได้ว่าคะแนนเราเป็น หกหมื่น แต้มนะครับ อ่า อ่าชิปและอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเบลอละทีวีเริ่มเบลอตอนนี้ครับอ่าไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นเพราะว่านั่งมานานก็เลยเกิดอาการง่วง ยังคงง่วงอยู่เราเราง่วงไปเราคลิกไปได้อย่าให้ความง่วงเป็นอุปสรรคในการเล่นเกมครับไม่ได้หรอกฮะ เดี๋ยวโดนแซงแรงครับผมแรงเราเนี่ยอันดับหนึ่ง อ่าง่วงแล้วอันนี้เริ่มเริ่มง่วงของจริง เหมือนเหมือนจอจะดับปะ <laughs> ไปซะแล้ว เอ่อทันใดนั้นผมก็รู้สึกเออง่วงนอนสุดๆเอาจริงผมก็ง่วงนอนบ่อยหลังจากกินข้าวนะแต่รอบนั้นนี่เป็นอาการง่วงที่แบบง่วงเฉียบพลันอะง่วงจริงๆโดนวางยาไงล่ะแล้วมันเหมือนแบบผมฝืนฝืนลืมตาไม่ได้เลย เฮ้ย นี่ไงนี่มันมันลำอยู่ตรงหน้าเราทุกคน โอ้ my god โดนเขาให้แล้ว ขณะนี้เวลาสี่โมงเย็นทำไมมีเสียงรถตำรวจวะ มีเสียงหวอ เฮ้ย เอาจอดแล้วเหรอนึกเหมือนจะถึงแล้วนะครับอันนี้ คุณน้ายังอยู่อีกเหรอ เอ่อเล่นเกมรอแล้วกันอ่าไม่ไม่สนใจแต่สิ่งไหนโอ้โหคะแนนสี่แสนครับทุกคน แม่เจ้านี่มันอภิมหาแรงกิ้งไปดีกว่า <laughs> ควรจะไปตั้งนาน <laughs> ผมหลับไปนานมากแล้วก็ไอ้หมอนั่นที่อยู่ในฝันผม เราได้ใกล้ถึงพรมแดนแล้วได้เลยผมต้องเดินเพื่อไปสูดอากาศที่ล็อบบี้ซะหน่อยในล็อบบี้เหรอคุณน้าครับ Wi-Fi ฟรีแต่แบตเตอรี่หมดอ่าช่างครับอันนี้ เดี๋ยวนะทุกคนไปไหนหมดอ่ะ ทุกคนหายแล้วครับ ฉันมีเพื่อนอยู่นิดหน่อยนะเราชอบเล่นเกมเดียวกันด้วยล่ะอ๋อเหรอไม่เห็นมีใครชอบเล่นเกมแมวกับเราเลย ทุกคนไปกันหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเขาลืมกระเป๋า ทุกคนมีคนลืมกระเป๋าครับ ตายแล้ว มีใครไม่เอากระเป๋าไปครับผม ในหมอนี่มันยังอยู่วะมันหายไปแล้วอะหายไปไหนก็ไม่รู้ อุ้ยใช่หรอไอหมอนั้นมันยืนอยู่เหรอครับ อ๋อไม่ใช่ตำอ้าวตำรวจขึ้นมานี่หว่าเฮ้ยคุณตำรวจช่วยผมด้วยผมมีอะไรจะบอกครับผม เฮ้ยหนุ่มขอบัตรประชาชนแล้วก็ตั๋วด้วยนะเดินทางคนเดียวเหรอฮะเออใช่ครับผมพอดีว่าพ่อแม่ไปรอแล้วอืมแล้วในกระเป๋ามีอะไรมีของต้องห้ามหรือเปล่าเออมีมีแค่เสื้อผ้าครับผมหนังสือมีขนมครับผมจาน ฮะเตรียมพร้อมเสมอนะหนุ่มนะอืมคงไม่ต้องค้นเพิ่มหรอกมั้ง ใช่ฮะพอดีพ่อแม่ผมสอนมาดีฮะ โอเคถอยไป ได้เลยฮะเดี๋ยวเราไม่แจ้งตำรวจเหรอเราโดนวางยาหรือว่าเราคิดว่ามันเป็นฝันไง เหมือนเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจเข้มอยู่นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ยุ่งกับผมอุ้ย ไปแล้วเหรออ่ะรถไฟไปต่อเลย ไปสู่สถานีสุดท้ายนะครับ ซวยแล้วคนร้ายมันยังลอยนวลอยู่ในรถไฟเราทุกคน ตายแล้วครับ วายเราจะนอนเราจะนั่งที่เดิมจริงเออโอ้โหมาอีกแล้ว
จะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
รับอะไรเพิ่มไหมเอ่อขอขอโซดาเพิ่มได้ไหมครับขอน้ำน้ำอัดลมเพิ่ม
ขอโทษนะคะอย่างที่บอกไปทางเราไม่มีน้ำอัดลมเลยละค่ะเพราะว่าขนส่งดีเลยอะ
เออแต่ดูเหมือนเพื่อนร่วมงานคุณพี่บอกว่ามันมีอยู่ไม่ใช่เหรอครับนะผมผมเพิ่งกินเมื่อกี้ เอ่อ
ขอโทษนะคะคือวันนี้ที่ฉันทำงานคนเดียวนะคะไม่มีใครมาช่วย โอเคหรือเปล่าคะเนี่ยรู้สึกว่าหน้าตาดุมไม่สบายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
อาจจะแค่เหนื่อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วค่ะนะถ้ามีอะไรช่วยเราก็เรียกได้เลยนะ
ยังมีไอ้ช่วยมันโอ้โห แหมเจอสภาพจะจะจะเรียกดีไหม <laughs> จะเรียกดีไหม ฝันคือเราคิดว่าเราฝันเหรอเนี่ย เนี่ยเอากระป๋องน้ำอัดลมก็ไม่อยู่ด้วยเอ้ยหรือเราฝันจริงวะ คือถ้าคือถ้ามีถ้าเรากินจริงมันก็ต้องมีกระป๋องน้ำอัดลมอยู่ดิแต่มันไม่มีแล้วครับทุกคนเฮ้ยผมฝันโอเคสบายใจละถ้าฝันอย่างนี้แล้วก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะใช่ไหม อ่าในกระเป๋าเรา อุ้ย what อะไรถุงอะไรวะเนี่ย ด้วยเหตุผลบางประการ ผมคิดว่าผมควรมาเช็คว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้แต่ต้องไปเช็คในห้องน้ำ อุ้ยมันใครเอาอะไรมายัดผมทุกคนสวยแล้วนะนายเอาไปหน่อยเถอะนายคุณคุณอ่ะไม่ไม่มีใครช่วยได้ละชิบหายแล้วต้องไปห้องน้ำรถไปห้องน้ำด่วน ปวดท้องแน่วันนี้อุ้ยใครเปิดประตูไว้อะมีคนเปิดไว้หรอ คืออะไรอะ อย่าจำสแกกันนั่นอะไรอะอุ้ยโอ้โห ผมไม่แน่ใจแต่ไอ้นี่มันดูเหมือนพวกขนส่งยาเหมือนในหนังเลยอันเนี้ยนะ ห่อยาดิทุกคนเราทำงานมันดี ใส่ชักโครกได้หรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ก็ใส่ชักโครกจริงโอ้โห ด้วยเหตุผลมาประการเช่นเดียวกันผมก็เลยจับบัญญัติลงชักโครกเลยและฉี่ซ้ำด้วย เรียกได้ว่าโงหัวไม่ขึ้นเออล้างมือล้างมือก็ไม่ได้อีกทำไมเราต้องกลับไปกินข้าวอีกเหรอผมไม่เข้าใจ ไม่ว่าเราฉีดเฮ้ยโอ้โห ยี่มาจากไหนเนี่ย มึงมาอีกแล้วเหรอ ว่าไงหนุ่มแกทำอะไรกับของขวัญฉันอย่างนั้นแหละ ทำอะไรถ้าผมผมไม่ทำเลยครับผมอ่าผมแบบ ใช่ของขวัญฉันน่ะ ฉันจะเอามันไปให้เพื่อนฉันเองนะแกได้บอกอะไรกับตำรวจเรื่องนี้หรือเปล่า ไม่ได้บอกครับไม่ทันได้คุยเลยครับผมไม่ต้องกังวลไปแล้วคุณคุณพี่ครับ ฟังนะฟังให้ดีๆถ้าแกอยากจะมีชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็แกต้องมากับฉันและนั่งที่ของแกไปจนกว่าจะถึงสถานีสุดท้าย ไม่ <laughs> ไม่ไปไม่ได้เหรอ จำเอาไว้นะแต่แกทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจบไม่สวยแน่ทั้งแกและทั้งพ่อกับแม่แกด้วย มาสิ เดินไป อุ้ยขู่กันทำไมอ่ะ ไม่ไปไม่ได้เหรอ โอ้โหยิ้มด้วยเป็นอะไรเดินไปเออโอ้โหหน้าสั่นด้วยใครเดินกับมึงไม่ไปหรอกไอ้คนชั่วเมื่อขู่แล้วกูเป็นเด็กเอง นั่นขอทำไมไม่ เปิดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดนดีแน่ ไม่เปิดแล้วเปิดก็โง่ดิเฮ้ยมึงขู่ขนาดนี้ มันจะพังประตูเหรอได้ด้วยเหรอชิบหายละ อย่าพึ่ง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 ต้องทำอะไรอย่างทำอะไรอ่ะ บอกให้เปิดฉันก็จะเอาสิ่งที่อยู่ในถุงนั้นกูกดส้วมไปแล้วมึงกดอะไรนะมึงบ้าหรือเปล่ากูจะฝังมึงทั้งเป็นมึงตายแน่เปิดประตูเร็วๆเปิด แม่งไงแม่งข้างแล้วเฮ้ยอย่าอย่ากูขอร้องแม่งไงทุกคนทุกคน ไอ้นี่เหรอเฮ้ยถังนี่ไง ถล่มดิครับเออ สวยอย่างนั้นแหละกระโดดไปเลยกระโดดโอ้โหชิ้นเบลเลอร์เลยกูจะโดนบาดไปเนี่ย จะโดนบาดไปเนี่ยขอบคุณที่เดินทางกับ Train Jet เอ่อนี่คือหน่วย service คุณเป็นอะไรหรือเปล่าพอดีว่ามีการเรียกฉุกเฉินมาจากห้องน้ำน่ะ เปิดประตูไว้ทีโอ้โหไม่เปิดไม่ได้เหรอไม่เปิด ใครก็ไม่รู้มึงหลอกกูเนี่ย อ้าว จบแล้วเหรอ เวลาผ่านไปไม่กี่ปีหลังจากเหตุการณ์นั้น พ่อแม่ผมก็ได้คุยกับทางตำรวจหลายครั้งหลายคราวแต่ว่าในท้ายสุดแล้วทุกอย่างก็ออกมาโอเค ครอบครัวเราได้รับการปกป้องคุ้มครองเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ใบ cert สำหรับเมืองนี้ด้วย และเมื่อเวลาผ่านไปภาพเหตุการณ์ในวันนั้นก็เริ่มเลือนรางลงไปเรื่อย แต่นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็เริ่มที่จะเดินทางโดยเครื่องบินแล้ว <laughs> กลับกลายเป็นนั่งเครื่องบินแทนละไม่ไหวจริง <laughs> โอเค โอเคก็เป็นเกมสั้นๆดีนะครับผมเออจริงๆแล้วเฟียสุฝาต้มตอนแรกๆเนี่ยมันก็สั้นนะแต่มันก็จะเริ่มยาวไปเรื่อยนับนับตอนยิ่งนับตอนยิ่งยาวนะครับผมเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจโอ้โหถูกผมว่าทุกคนดูก็รู้ว่ารับมาเต็มๆนะครับผมแต่เรื่องราวแบบนี้ผมก็ชอบเล่นนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเนี่ยเออมันดูแบบมันหลอนนะไม่รู้ว่าเขาจะทำต่อเป็นซีรีส์เป็นหลายๆตอนหรือเปล่านะเกมนี้แต่ก็เชียร์ให้ทำแล้วกันทำให้สมบูรณ์แล้วก็นำมาลงขายนะเพราะอันนี้เขาปล่อยโหลดให้เล่นฟรีนะฮะถ้าขัดเกลาแล้วมาลงขายได้จะได้มีเกมแนวนี้ให้เล่นกันหลายๆเกมน่าจะดี นะผมก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ยังไงก็อย่ารับของจากคนแปลกหน้ากันละกันนะครับโดยเฉพาะของกงของกินเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะหาความช่วยเหลืออย่างไวเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับหวังว่าจะสนุกกันไว้เจอใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ ซี เก เดย์ อย่าลืมเป็นรอไหนนะผมเชฟครับ